ดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason USA วันนี้นะฮะเจสันก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกหรือ UC San Diego ซึ่งเจสันกำลังศึกษาต่ออยู่ที่นี่นั่นเอง วันนี้นะฮะเป็นวันอาทิตย์อากาศแจ่มใสมากที่ทุกคนเห็นนี่เลยนะฮะแล้ววันนี้เจสันก็จะไปที่ทะเลนั่นเองซึ่งทะเลแห่งนี้นะฮะอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยที่เจสันเรียนอยู่เลย และยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหาดเปลือย หรือว่าเป็น nude beach ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอเมริกาอีกด้วย ซึ่งมีชื่อว่า Black Beach นั่นเองทุกคนนะฮะหุยตื่นเต้นมากวันนี้เป็นทะเลแถมเป็นทะเลชื่อดังด้านนั้นอีกทุกคนต้องมาดูกันแล้วนะครับ ว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงบ้างรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เจสันกำลังเดินทางไปที่ทะเล Black Beach นั่นเอง โดยการเดินทางจากที่มหาวิทยาลัยของเจสันนะฮะ จะใช้เวลาประมาณเพียง 5-10 นาทีเท่านั้นเอง ก็คือใกล้มากๆเลยนะฮะ แล้วก็การเดินลงไปที่ Black Beach เนี่ยมีหลายวิธีมาก เพราะว่า Black Beach มันอยู่ด้านล่างเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องมีการปีนเขาหรือลงเขาเนี่ยแน่นอนนะฮะ โดยเส้นทางที่เจสันจะใช้ในวันนี้นะฮะมีชื่อว่า Guider Port นั่นเองทุกคน ซึ่งทางนี้ค่อนข้างจะโหดนิดนึง เพราะมันเป็นแบบขั้นบันได และบันไดที่นี่คือค่อนข้างจะชันมากทุกคน แต่ก็นั่นแหละ วันนี้เราก็ได้มาผจญภัยทั้งที แล้วก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยเลยละกันนะทุกคนเพื่อบรรยากาศเพื่อภาพที่สวยงามนะฮะโอเค ทุกคนเดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับว่าบรรยากาศของทะเลที่นั่นเป็นไงบ้างอ้อใช่แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือสปริงอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะดอกไม้ป่าเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะจะต้องบานสะพรั่งสวยงามแน่นอน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนมันดีมากแน่นอนรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะฮะที่ Torrey Pines Glider Port Trail นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็น trail ที่พาเรานั้นเดินลงไปจนถึงที่ตัวหาด Black Beach เลยนั่นเองทุกคนดูสิระหว่างทางอย่างที่บอกเนาะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือสปริงนั่นเองซึ่งจะมีดอกไม้บานแบบนี้เยอะมากดูสินะฮะ trail ตรงนี้ทั้งสองข้างทางนี่ดูสิมีแบบดอกไม้บานแบบดีมากเลยนะฮะทำให้เรารู้สึกเลยว่านี่แหละช่วงสปริงแล้วนะฮะดอกไม้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะหลังจากนี้นะฮะพอเราไปถึงจุดที่ต้องลงเขา ตรงนั้นแหละจะเป็นการผจญภัยที่แท้จริงทุกคนนะฮะอ่ะรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ คนมาถึงแล้วนะครับ ตรงจุดที่เราจะต้องลงเขาไปที่ทะเลนั่นเอง แต่ก่อนหน้าที่จะพาทุกคนไปที่ทะเลนั้นนะฮะจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของดอกไม้ป่าตรงนี้ก่อนนะทุกคนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วคือดอกไม้ป่าบานสวยมากนี่ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่เลยนะฮะคือบรรยากาศดีมากเดี๋ยวพาทุกคนไปชมตรงนั้นก่อนนะฮะเลยบอกเลยว่ามันดีมากจริงๆ คนวันนี้คือคนมากันเยอะมากเลยอะนะฮะ เออตอนแรกคิดว่าคนจะไม่เยอะไงเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก่อนที่แบบแดดจะออกแบบเนี้ยคือแบบหมอกค่อนลงค่อนข้างเยอะอะตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่มากนะทุกคนถ้าใครสังเกตเนาะจากริมทะเลดูดิแต่แบบคนมากันเยอะมากเนี่ยทุกคนเห็นคนแบบถ่ายรูปเนาะบางคนก็คือมาเล่นเซิร์ฟที่นี่ด้วยแบบโอ้โฮเยอะมากจริงๆแบบ นี่แหละวันนี้เป็นวันดีคิดถูกจริงๆวันนี้ที่ตัดสินใจมาที่ทะเลนะทุกคนพาทุกคนมาชมบรรยากาศอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ trail ดอกไม้นะฮะนี่คือดอกไม้ป่าทุกคนที่ทุกคนได้เห็นเลย คือบรรยากาศมันดีมากนี่ นะฮะช่วงสปริงของอเมริกาที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันมักจะมีดอกไม้บานเนาะตามที่ต่างๆอย่างเช่นบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยดอกไม้ป่าจะบานแบบสวยงามสะพรั่งเลย แล้วก็จะมีดอกไม้แบบหลากหลายชนิดมากทุกคนแบบที่เห็นนี่เลยนี่มันทำให้รู้สึกสดชื่นมากๆแล้วก็ดีมากๆอีกด้วยนั่นเองนะฮะ ทุกคนและนี่ก็คือส่วนที่เป็นหน้าผานั่นเองนะฮะข้างหน้าตรง Black Beach เห็นไหมทุกคนข้างล่างตรงนั้นนะฮะก็คือ Black Beach นั่นเองใช่เราจะต้องเดินลงไปข้างล่างตรงนั้นทุกคนเห็นไหมค่อนข้างจะสูงอยู่นะ แล้วตรงนี้นะฮะอย่างที่บอก trail ตรงนี้ก็คือบันไดค่อนข้างจะชัน คนแบบเดินลงไปบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเรานะฮะจะพาทุกคนนั้นไปดูข้างล่างว่าบรรยากาศนี้ได้บอกเลยว่ามันดีนะเหมาะกับการออกกำลังกายมากนะฮะมีหลายคนมากที่ชอบมาออกกำลังกายที่นี่ หรือนัก surfboard นะฮะที่ชอบเล่นเซิร์ฟอะก็จะมาที่นี่เหมือนกันนะฮะโดยใช้เส้นทางนี้ลงไปที่ Black Beach เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องคลื่นแรงและเหมาะในการโต้คลื่นเหมือนกันนะ เอาจริงๆนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องแบบหาดเปลือยแบบ optional clothing แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออโอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ คือไหนๆก็มาทะเลทั้งทีอะเนาะชุดก็ต้องเข้ากับการมาทะเลสักหน่อยเนาะและนี่ก็คือชุดเตรียมพร้อมสำหรับการปีนเขาในวันนี้นั่นเองฮู้คือพร้อมมากทุกคน แต่เมื่อกี้แบบตอนที่คนปีนกลับขึ้นมาคือรู้เลยว่าทางชันสุดๆ วันนี้จะรอดไหม ก็คงต้องรอดแหละทุกคนไหนๆแล้วก็มาที่นี่แล้วเรามาทั้งทีทุกคนก็คือต้องแบบเนาะก็ต้องไปเต็มที่เนาะรอดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่แน่นอนวันนี้ต้องสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอนทุกคนนี่ลงไปที่ Black Beach กัน โอเคทุกคนแล้วก็เดินลงมาได้สักพักแล้วนะแต่นี่ดูสิดูความชันของที่นี่ โอ้โหคือแบบมันจะชันอะไรขนาดนั้น แล้วเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าการลงไปที่ Black Beach เนี่ยไม่ง่ายเลยจริงๆแบบ เราก็ต้องแบบ สู้ชีวิตนิดนึงงานนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าเราจะไปได้มากน้อยแค่ไหนกันนะฮะเนี่ยก็มีผู้คนแบบกำลังเดินลงไปที่ Black Beach เหมือนเจสันเช่นเดียวกันเนาะเพราะเนี่ยอากาศดีไงแต่ว่าทางอ่ะมันชันจริงบอกแล้วทางนี้โหด <laughs> นะฮะโอเคต้องรอดูกันต่อไปทุกคนแต่วันนี้สนุกแน่นอนสนุกสุดๆ เดินเขาที่นี่คือทุกคนมันต้องระทึกทุกนาทีจริงๆนะฮะทางคือแบบชันมากเนี่ยก็ต้องดูแบบเท้าตัวเองนะฮะดูขั้นบันไดตัวเองตลอดเวลานะฮะทุกคนคือแบบมันค่อนข้างที่จะแบบ unstable สุดๆนะฮะนี่ดูสิตรงนี้เป็นทางบันไดเนาะเนี่ยโหอีกนานเลยอะอีกไกลเลยกว่าจะถึงทุกคนนะมันโหดมากโอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆต่อไปเนาะเป็นยังไงบ้างรอติดตามชมได้เลยนะครับ ทุกคนคงสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นกันบ้างแล้วเนาะเมื่อมาถึงจุดนี้นี่แหละ นี่คือทางลงของทะเลที่ค่อนข้างโหดมากแห่งหนึ่งของที่แคลิฟอร์เนียเลย แต่บรรยากาศมันคุ้มมากถ้าเราได้มาที่นี่เนาะนี่นะฮะแล้วก็พอเราเดินไปอีกสักพักหนึ่งเราก็จะถึงที่ Black Beach เนาะอย่างที่บอกที่นี่มันเป็นหาดนูดชื่อดังไงทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าในวันนี้จะมีคนเห็นแบบไม่ใส่เสื้อผ้ากันบ้างไหม เพราะหาดนี้นะฮะมันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนทางตอนเหนือ แล้วก็ส่วนทางตอนใต้ ซึ่งส่วนบริเวณเขตตอนเหนือนี่เป็นส่วนที่นะฮะเป็นเขตที่เราไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าใดทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเจอหลายคนที่แบบเปลือยทั้งตัวหรือนูดทั้งตัวนั่นเองก็มีนะฮะส่วนฝั่งบริเวณทางฝั่งด้าน ทางทิศใต้เนี่ยจะเป็นฝั่งที่ต้องใส่เสื้อผ้าปกติเวลามาทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่นั่นแหละทุกคนนะฮะในเมื่อเรามาที่ Black Beach ทั้งทีนะฮะเราก็ต้องมาชมบรรยากาศนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง แต่นี่แค่ลงเขามาที่นี่คือบรรยากาศดีมากแล้วอะนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปถึงข้างล่างกันเลย แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกทางมันชันนะโหดแน่ๆ เราเดินทางกันไม่ได้ถึงครึ่งทางแล้วนี่เห็นไหมเราใกล้ Black Beach เข้าไปทุกทีแล้วเห็นไหมเนี่ยใกล้เข้าไปแล้วนะฮะ ใกล้แล้วทุกคนตื่นเต้นมากๆ แต่ทางยิ่งลงมันคือยิ่งโหตอนนี้ก็คือแบบทางกระหินหนักมากนะฮะนี่ โอเค นะฮะเราก็สู้เพื่อวิดีโอเพื่อคอนเทนต์เพื่อภาพถ่ายเพื่อทุกอย่างเพื่อรีวิวนะฮะโอเค เรามาดูกันนะฮะนี่เนี่ยใกล้แล้วทุกคนเห็นไหมดูดิคนเยอะเห็นไหมแถวเนี้ยนี่แหละ โอเคไปลุยลุยต่อ บอกว่าเพื่อภาพและบรรยากาศที่วิวที่สวยงามคือเราต้องสู้ขนาดนี้เลยเหรอ สำหรับแบบบรรยากาศดีๆแบบเนี้ยนะฮะเนี่ยลงเขากันมาตั้งแบบโหกี่ไมล์แล้วเนี่ยไม่ถึงไมล์หรอกมั้งประมาณแบบ แต่มันชันน่ะ <laughs> นะฮะแต่เนี่ยเพื่อภาพถ่ายเพื่อวิดีโอเพื่อบรรยากาศไหมทุกคนก็พร้อมใจลงมากันที่ Black Beach เหมือนเจสันเลยคือนี่แหละนะฮะมันคุ้มทุกคนมันคุ้มได้ออกกำลังกายสุขภาพดีจิตใจแจ่มใสแถมได้ภาพบรรยากาศดีๆอีกด้วย คนแล้วก็มาหยุดพักที่จุดชมวิวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของที่นี่เลยนะฮะ นี่ทุกคนดูสิ เห็นไหมว่าระยะทางนี้คือเข้าใกล้ Black Beach เข้าไปทุกทีแล้วเห็นไหมนี่มันดีมากเลยนะฮะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการปีนเขาของเจสันอยู่แล้วนะฮะ เพราะแบบเราต้องการความผจญภัยแบบนี้นี่แหละทุกคนชีวิตมันจะได้แบบมีสีสันซะหน่อยนะฮะ อ่ะโอเคใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของ Black Beach ว่าเป็นยังไงบ้างรอติดตามชมได้เลยครับ ทุกคนเรามาถึงขั้นบันไดส่วนสุดท้ายแล้วทุกคน และตรงนั้นก็คือ Black Beach ที่เรากำลังจะไปนั่นเองทุกคนนี่ในที่สุดความพยายามของเราที่เดินลงเขามาแบบทางชันแสนชันขนาดนี้นะครับทำให้เรามาถึงที่ Black Beach จนได้ทุกคนอ่ะนี่ทุกคนตื่นเต้นกันไหมเจสันตื่นเต้นมากเลยที่ได้มาถึงที่ Black Beach แล้วนะฮะมาชมบรรยากาศของที่นี่ว่าเป็นอย่างไรนั่นเองเนี่ยทุกคนดูดี Black Beach ตรงนี้เลยใกล้ๆเห็นไหม นี่แหละอ่ะไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าทุกคน บรรยากาศที่นี่คือดีมากเลยทุกคนนะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศแจ่มใส ไม่แปลกเลยว่าทำไมหลายคนถึงได้มาทะเลนะฮะ เพื่อมาอาบแดด หรือว่ามาเล่น surfboard ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่น surfboard บริเวณนี้นะ แต่คลื่นค่อนข้างจะแรงเหมาะในการเล่น surfboard มากๆเลยทุกคนนะฮะ นั่นแหละ และนี่ก็คือหาดเปลือยชื่อดังในอเมริกาทุกคนตั้งแต่เดินผ่านไปมาคือแบบเห็นคนแบบไม่ใส่อะไรทั้งตัวเยอะมากทุกคน เพราะนี่แหละอย่างที่บอกหาดที่นี่มันขึ้นชื่อเลยเป็นหนึ่งในหาดที่มีชื่อเสียงด้านนั้นของอเมริกาอย่างยิ่งเลยทุกคน นะฮะ ส่วนตัวก็คือแบบเดินวนไปชมบรรยากาศวนไปทุกคนคือมันดีมากๆนะฮะนี่ นั่นแหละ คนไม่น่าเชื่อเลยว่าสถานที่นี้จะอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยที่เจสันเรียนอยู่ทุกคน ตอนที่รู้ถึงสถานที่นี้ครั้งแรกคือตกใจมากเหมือนกัน เฮ้ย มันมีแบบหาดเปลือยใกล้มหาวิทยาลัยของเราจริงๆเหรอแบบ I can't believe it อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีจริงๆทุกคนที่เห็นนี่แหละนะฮะ นี่ทุกคนบอกเลยว่ามันดีมากจริงๆนะฮะใครอยากมาพักผ่อนที่ทะเลนะฮะก็ลองมาดูที่ Black Beach ได้นะฮะถ้าใครอยากได้ประสบการณ์อะไรแปลกๆ ใหม่ๆนะแล้วก็บริเวณนี้อย่างที่บอกเป็น clothing option หรือก็คือจะใส่ชุดก็ได้ไม่ใส่ชุดก็ได้นะฮะมีหลายคนเหมือนกันที่ไม่ใส่ชุดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะในสถานที่แห่งนี้เนาะแล้วก็ที่นี่อย่างที่บอกนะฮะเป็นที่ที่เป็นมิตรกับชาว LGBT ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่สามารถแสดงความเป็นตัวตนของคุณได้อย่างเต็มที่อิสระเสรีได้เลยนั่นเองนะฮะทุกคน และนี่ก็คือ Black Beach นะฮะ ตั้งอยู่ในย่านลาฮอยาเมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ คนและนี่ก็คือทั้งหมดของที่ Black Beach นะฮะ หาดเปลือยหรือหาด Nude Beach ชื่อดังในอเมริกานั่นเอง หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ได้เปิดโลกกว้างอะไรใหม่ๆ ที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนั่นเอง สุดท้ายนี้นะฮะ ถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของ Jason in USA ตามที่เห็นนี้ด้วยนะทุกคน และอย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของเจสันที่ list ไว้นะฮะ ด้านตรงนี้นะฮะ ด้านซ้ายใช่ไหมเออถูกแล้ว list ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับการอัปเดตใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย